เย็นตาโฟบะหมี่เป็ดเมื่อกี้นี่ก็ ถ่ายเป็นคลิปสั้นให้ดูแล้วนะฮะการปรุงก็คือ ใส่พริกป่น พริกเผาน้ำตาลแล้วก็น้ำส้ม แต่เราไม่ได้ใส่ น้ำปลา เย็นตาโฟ บะหมี่คือเส้นบะหมี่นะ แล้วก็เป็ดนี่นะ นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ผมจะขอ นี่ก่อน นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน เอ่อเกี๊ยวแห้ง <laughs> อืม ก็ ตะเกียบ อืม ผมไม่ทราบว่าวัฒนธรรมการกินตะเกียบ หรือว่าใช้ตะเกียบเป็น อุปกรณ์หนึ่งในการ <coughs> ทานอาหารเนี่ย มีมาตั้งแต่ตอนไหน แต่ว่าช้อนเนี่ย มานานแล้วล่ะ <laughs> จีนก็ใช้ช้อนนะ แต่สมัยก่อนดูหนังจีนเนี่ยเขาจะใช้ตะเกียบอะ เอ่อ คุยข้าวอ่ะข้าวที่อยู่ใน ชามเล็กๆนะ เขาไม่ใช้ช้อนอ่ะ อืม หนังจีนเรื่องไอ้หนุ่มหมัดเมาไอ้หนุ่มพันมือ สมัยเมื่อประมาณสักปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะ ดังมากเฉินหลง ถ้าพูดถึงว่าเฉินหลงดังในเมืองไทยอ่ะ ดังอย่างหนังเรื่องนี้แหละ ไอ้หนุ่มหมัดเมากับไอ้หนุ่มพันมือนี่แหละนะ น้ำซุปร้อนๆก็ เป็ดมา เป็ดเนี่ยเขาก็จะเหนียวหน่อยสักนิดนึงก็ต้องรีบกินเนาะ มันมี ร้านลาบเป็ดอยู่ตรง ถนนกิ่งแก้วนะ ที่ผมเคยไปกินเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วตอนนี้ผมเจอแล้วเขายังขายอยู่ที่เดิม อยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆนะกับโรงเรียน พรหมพิกุลทองนะ ถ้าไปจาก ลาดกระบังก็ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนกิ่งแก้ว ผ่านโรงเรียนพรหมพิกุลทองแล้วก็ไปยูเทิร์นมานะ <laughs> ถ้ามาจากทางมนาตราด จากบางทีก็ มาเรื่อยๆนะ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ซอย ลาดกระบังซอยสี่สิบ เอ็ด เอ้ยไม่ใช่กิ่งแก้วซอยสี่สิบเอ็ดหรือซอยสี่สิบเจ็ด เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไปทานก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วก็ ปักหมุดปักพิกัดให้นะฮะ อืม มื้อนี้ ขอลาท่านผู้ชมที่น่ารักทั้งหลายก็ ไปเพียงแต่เท่านี้ก่อนนะครับ ท่านที่รักทั้งหลายก็ ติดตามชมคลิปต่อไปได้นะฮะ ทุกท่านฮะ สวัสดีครับ